โมจิไม่ แลบสะอาดไร้แมว
แต่ฉันบอกป้าแคสว่าจะช่วยรับฝากโมจิอะ
ไม่
ไม่นะ เหรอ โมจิมานี่
โมจิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่นะ
โมจิ
โมจิ
โมจิมานี่ เดี๋ยวโมจิ อย่านะโมจิไม่
สวัสดี ผมชื่อเบแม็ก